ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหลากหลายกีฬา NANA Sports อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ ไทยดวลญี่ปุ่น เกาหลีตัดจีนรอบรองศึก ยู สิบแปด การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ สิบสี่ ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ศูนย์กีฬาเทศบาลนครนครปฐม จังหวัดนครปฐม วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน เป็นการแข่งขันในวันที่ ห้า และผลการแข่งขันมีดังนี้กลุ่ม A เกมนัดชิงแชมป์ของกลุ่มระหว่างไทยเจ้าภาพและเจ้าของอันดับ สาม จากปี สองพันสิบแปด ลงสนามพบกับเกาหลีทีมอันดับ สี่ จากปี สองพันสิบแปด และเกมนี้เกาหลีใต้ทำผลงานได้ดี เอาชนะไทยไปได้ สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า และ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า คิมเซบินทำไป สิบเก้า คะแนนมากที่สุดในเกมนี้ รองลงมาเป็นกาญจนาศรีใสแก้วที่ สิบหก แต้ม โสมขาวชนะรวด สี่ เกมมี สิบสอง คะแนนคว้าแชมป์กลุ่ม ส่วนไทยได้รองแชมป์กลุ่ม แต่ทั้งคู่ยังผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศด้วยกันทั้งคู่ด้านอิหร่านจบอันดับที่ สาม ของกลุ่มหลังคว้าชัยชนะต่ออุซเบกิสถานไปได้ สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อเก้า ยี่สิบห้าต่อสิบห้า และ ยี่สิบห้าต่อสิบสอง ในกลุ่ม B ญี่ปุ่นแชมป์เก่ายังฟอร์มดีต่อเนื่อง คว้าแชมป์กลุ่มไปครองด้วยการเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้อย่างขาดลอย สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบแปด และ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ญี่ปุ่นชนะ ห้า เกมรวดมี สิบห้า คะแนนเต็มจบที่หนึ่งของกลุ่ม ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับสาวไทยเจ้าภาพ คู่ที่สองของกลุ่มนี้จีนเอาชนะคาซัคสถาน สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบสอง ยี่สิบห้าต่อสิบ และ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า สาวหมวยจบรองแชมป์กลุ่มมีผลงานชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง มี สิบสอง คะแนน เข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับเกาหลีใต้แชมป์ของกลุ่ม A ต่อไป ส่วนคาซัคสถานได้ที่สี่ไปได้ในรอบจัดอันดับ ห้าถึงแปด และคู่สุดท้ายไต้หวันลงสนามพบกับอินเดียก่อนที่ไต้หวันจะคว้าชัยไปได้ สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อสิบแปด และ ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด และจบอันดับสามของกลุ่ม สรุปผลทุกคู่ กลุ่ม A อิหร่านชนะอุซเบกิสถาน สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อเก้า ยี่สิบห้าต่อสิบห้า และ ยี่สิบห้าต่อสิบสอง เกาหลีใต้ชนะไทย สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า และ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า กลุ่ม B ญี่ปุ่นชนะฟิลิปปินส์ สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบแปด และ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า จีนชนะคาซัคสถาน สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบสอง ยี่สิบห้าต่อสิบ และ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ไต้หวันชนะอินเดีย สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อสิบแปด และ ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด ตารางคะแนน กลุ่ม A หนึ่ง เกาหลีใต้ชนะ สี่ แพ้ ศูนย์ มี สิบสอง คะแนน สอง ไทยชนะ สาม แพ้ หนึ่ง มี เก้า คะแนน สาม อิหร่านชนะ สอง แพ้ สอง มี หก คะแนน สี่ อุซเบกิสถานชนะ หนึ่ง แพ้ สาม มี สาม คะแนน ห้า ออสเตรเลียชนะ ศูนย์ แพ้ สี่ มี ศูนย์ คะแนน กลุ่ม B หนึ่ง ญี่ปุ่นชนะ ห้า แพ้ ศูนย์ มี สิบห้า คะแนน สอง จีนชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง มี สิบสอง คะแนน สาม ไต้หวันชนะ สาม แพ้ สอง มี เก้า คะแนน สี่ คาซัคสถานชนะ สอง แพ้ สาม มี หก คะแนน ห้า อินเดียชนะ หนึ่ง แพ้ สี่ มี สาม คะแนน หก ฟิลิปปินส์ชนะ ศูนย์ แพ้ ห้า มี ศูนย์ คะแนน โปรแกรมนัดต่อไปวันที่ สิบสอง มิถุนายน รอบจัดอันดับ เก้าถึงสิบเอ็ด เก้านาฬิกาออสเตรเลียพบญี่ปุ่น รอบจัดอันดับ ห้าถึงแปด สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีอิหร่านพบคาซัคสถาน สิบสี่นาฬิกาอุซเบกิสถานพบไต้หวัน รอบรองชนะเลิศ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเกาหลีใต้พบจีน สิบเก้านาฬิกาไทยพบญี่ปุ่น